อ่า ปิดแล้วค่ะ จ้าโอเค เรียบร้อยมองไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอสาวสวยอีกหนึ่งท่านเปิดเวทีเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะให้นะคะสาวหมายเลขหนึ่งและสาวหมายเลขสองนะคะได้มีโอกาสมาสัมผัสผิวของชายหนุ่ม ให้หนุ่มๆเนี่ยได้มีโอกาส spark นะ แต่งานนี้ผู้ชายไม่ต้องทำอะไร ผู้ชายอยู่เฉยๆ เพียงแค่ยื่นมือมือซ้ายออกมาที่ด้านหน้า และกำปั้นไว้แค่นั้นเอง มือซ้ายแล้วกันมือซ้ายอ่ะมือซ้ายยื่นเสร็จปุ๊บลองดมเล่นๆดูก็ได้นะคะ ดมมือตัวเองนะคะ เอออยู่เฉยๆนะคะ ค่ะ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเชิญเลยค่ะ นะคะ อ่าดมมือตัวเองค่ะ โอเค นี่คือสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ไม่รู้ แต่ตอนนี้ลองมาพบกับสุภาพสตรีหมายเลขสองต่อเลยค่ะ เชิญค่ะ เหมือนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ด้านนู้นก่อนค่ะ ใช่ค่ะ เสย โอ้โห อันนั้นเขาเรียกว่าแถว scratch หรือเปล่า ในเมื่อเขา scratch คุณแถวนี้คุณก็ดมแถวนี้แล้วกัน เออ โอเค มา อีกทีนึง